กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ Kuma วันนี้เราจะมาเป็น พนักงานคาเฟ่หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้น ในแมป Roblox นี่ ผมก็จะเป็นพนักงานดีเด่นให้ได้เลย เพราะฉะนั้นเราไปลุยกันโลด อ่า อันนี้เราเราหาเพื่อนได้แล้วกันนะ เฮ้ย ระดับผมแล้ว เล่นคนเดียวก็ไหว นั่นแค่นี้เอง วันที่หนึ่งปิด ฮะ What
Um, hello?
ครับ
There.
ฉันคิดว่าพวกคุณเป็นกลุ่มใหม่นะ
The new Welcome to the Hybrid Cafe staff.
ยินดี ต้อนรับสู่ ทีมเจ้าหน้าที่คาเฟ่
Really appreciate you guys being here.
อ่า
Reason you're short staffed. That.
เหตุผลนั้นแต่ไม่
Don't worry,
ต้องกังวลความปลอดภัยของคุณเป็นระดับความสำคัญของเราอยู่แล้ว
your safety top priority.
ดังนั้น
And I'll be guiding
ฉันชื่ออลิส
first
และฉันมีหน้าที่แนะนำคุณในสัปดาห์นี้ ฉันทำงานที่นี่มานานกว่ากว่านี่
pretty good hands. You know,
อ๋อ
the past they turned out to be amazing at their job.
อ๋อ อ๋อ
And then they went on to uh,
นั้นเปิดเลยแล้วกัน
but I'm sure they're doing great. So, uh, yeah, I'm basically here to teach you the cafe. You know, basic
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โอ้
and
ให้ให้อลิสพูดไปแล้วกัน คุณต้องการเครื่องดื่มอะไรหรือ สั่งเยอะจังวะ
Don't feel
เพิ่งเล่น สั่งน้อยๆหน่อยดิ
coffee.
อย่างแรกกาแฟ
With
ซ้าย
the chef don't make any pleasant. Or, uh, a little shy.
เอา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย stop
But, uh,
แนบ
what else do you
แนบสิ
I mean, we do.
ชงอยู่ เอายังไงเนี่ย เอาแล้วไง แล้วก็กดแนบ เอา เอาเอาโอ้ย เล่นยากจัง ชิบหายแล้ว
You're fired!
เอา
Well,
อ๋อ เมื่อกี้แม่ง เมื่อกี้ถูก ถูกไล่ออกเหรอ แต่ ตอนนี้สร้างถ้วยนมโดยกดปุ่มนมถั่วเหลือง อ๋อฮะ แล้วไงอ่ะ ฉันว่าฉัน ควรต้องทำแก้วใหม่อะ โอ้โอ ตอนนี้ฉันได้นมถั่วเหลืองแล้ว วางก่อน ต่อไป <coughs> นม นมได้แล้ว ก็วางอันนี้ เราต้องการ อ่า นี้ อ่า ใส่ อืดพอ นมอย่างเดียว โอเค นมอย่างเดียวเนาะ ไม่ต้องการอะไรเพิ่มใช่ไหม โอเค ดีมาก โอ้ย เกมก็แหลก คนเล่นก็พยายาม ได้นมมาแล้ว ต่อไปก็ทำเค้ก ช็อกโกแลตก่อนนะครับ เอา เอา ไหนอะช็อกโกแลต กดผิดอันหรือเปล่า ช็อกโกแลต อันนี้ แล้วก็ นี้ ช็อกโกแลต อ่ะ เอา อ๋อ ต้องทำอันนี้ตาม ระดับนี้เนาะ อ่ะ ใส่ถ้วยนมกลับไปที่เครื่องเพื่อต่อสู้กับฟอง What? ไหนวะ เอาแล้วไง อันนี้เป็นพวกเครื่องเนาะ น้ำเชื่อม อ๋อ นี่ไง ใส่นี้ นี้ นี้ เอา เอาใหม่เอาใหม่ ครีมเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแลก กินเองได้ไหมครับเนี่ย เอาไปทิ้งซะ ว้าฮ่า แล้ว ยังไงวะ นี่ เก่งเกิน เกมแม่งก็แหลก ชีวิตแม่งก็รันทด เกมมันเล่นไงวะ เอา โอ้ยแหลก อุ้ย เฮ้ย ปาทิ้งเลย ใส่ถ้วยใช่ไหม ใส่ถ้วยนมเอาถ้วยนม ถ้วยนม อ่า มันอยู่ในขั้นตอนถั่วเหลืองอยู่นี่หว่า อุ๊ย เกมดีนะเนี่ย อุ๊ย เรียบร้อย นี่ สมูทตี้น่ากินมากเลย มาเสิร์ฟแล้วครับ เอาเอาเอา นี่ ลูกค้ามารับได้เลย เป็นไง กำลังรอหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ พนักงานดีเด่นเว้ย เข้าใจปะ ทำตั้งสิบนาที ได้ทิปหน่อยอะ เป็นไง เปิดว่าวัน เอ้า เอา รับออเดอร์ โอเคครับ ขนมปังไซส์เอส ไม่ ครัวซอง ใช่ปะ <coughs> ได้ครับ ไปรอเลย อย่างแรก ไซส์เอส นี่นี่โดโซโซ สกิล สกิล โซเหนือ โซเหนือ แล้วก็ เอานมมา นมก็ใช้ S เหมือนกันก็ได้ เอ้ยไม่ใช่ ไม่จะใส่โกโก้ให้อันเนี้ย ไม่ เอามา เอาใส่ ใส่นมสิ โอเค เราได้นมมาแล้วนะครับ เอา มันนี่ เอาเป็นไหนเว้ย โอเค แล้วก็เอาไปเชื่อม นี่ ต่อไปก็ท็อปปิ้งนะครับทุกคน ท็อปปิ้งเราจะใส่ เออเขาเรียกอะไร ส้ม แล้วก็ ครีม แล้วก็ใส่ ขนม ช็อกโกแลต เอ่อ ขนม อีก อุ้ย อุ้ย น่ากินอ่ะ แย่งลูกค้ากินได้ไหมครับ ต่อไปก็กดเซต อ่า นี่ ง่าย โอ้ เพลงเสียงดังว่ะ ปิด เดี๋ยวโซ เดี๋ยวโซเหนือ โซเหนือ ต่อไปก็ เอา อบขนมปัง อ่า เสร็จ เสียงนกเยอะจัง เสร็จแล้ว นี่ ความไวระดับปีศาจ เป็นไง โอ้โห เก้าสิบแปด เก่งเกินไปว่ะ เก่งเกินไป วันที่ยากลำบากที่ในการทำงาน กลับไปที่ห้องพนักงานเพื่อสิ้นสุดวันนี้ เย้ สักที เอา เริ่มวันที่สองนะครับทุกคน ไหน ใครอยากกินล้างซัน อะ ว่าไงครับ ดูเหมือนว่าพวกคุณ นั่นคือความโล่งใจ แน่นอนว่าฉันคิดว่าคุณ เป็นหนึ่งในคนที่ทำลาย อ๋อฮะ เสียงอะไรไม่ไหม้วะ เสียงอะไรไม่ไหม้ โอ้ ตกใจโอ้ย เสียงอะไร เฮ้ย โอ๊ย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  เจอนี่หน่อย อย่ามาอย่ามากวนร้านฉัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยทำไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆละ ทำไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย โอ้ยลูกค้าเยอะ ออกไป นี่มันร้านฉัน อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ ลงไปซะ เอออยู่ในละ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตทำออเดอร์นี้ก่อน โอ้โห โอ้โหท่าจะเท่เลยนั่นเอง เอาสตรอเบอรี่ใช่ไหม เอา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  โอเค นี่เราได้สตรอเบอรี่มาแล้ว ต่อไปก็เชื่อม อ๋อฮะ นี่เกมเริ่มง่ายขึ้นละ เกมง่ายเกมง่าย ถ้ามันไม่มีไอ้พวก บ้ากล้ามแถวไหนไม่รู้ เจ็ดสิบเก้าโอเคขอบคุณครับ ทำออเดอร์เลยทันที โอเค อย่างแรก โอ๊ะ ใครมาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ใครมาทำอะไรร้านตัวเนี่ย เอ้า ปืนมันก็หลุดมืออีก เอ๊ะ ดีนะมีคนเฝ้าร้านอยู่ นี่ไอ้คนเฝ้าร้านเนี่ย <laughs> ก็นึกว่าพนักงานใหม่โอ้ เอาอะไรดี เอาถั่วเหลือง ต่อไปก็ นี่นี่ เรียบร้อย เกมง่ายว่ะ เอาเชี่ย นี่ ต้องเอาอันสวยๆให้ลูกค้า อันเน่าๆเขาไม่เอา เอาชิปชิปชิปหายแล้ว เอาเค้กมาดิ โอ้ยเค้กตกพื้นเพราะเองเลยอ่ะ เฮ้ย เอาไปกินไป กิน กิน กินเข้าไป นั่นละกินเข้าไปซะ อย่ามากวนร้านนี้อีกเข้าใจไหม ลูกค้าคนต่อไปครับ เอาไอ้นี่มาเรียกลูกค้าดีกว่า เอารับออเดอร์ด้วย เออ รับออเดอร์นะเนี่ย เฮ้ยอย่านอนดิ รับออเดอร์ เออ นี่รับออเดอร์ รับออเดอร์ เอารับ โอ้ย นี่เซียนเซียนเกมเซียนเกม เออ เว้ย ไม่นะ เอา เอาชิด ใส่อะไรเข้าไปเนี่ย ไอชิบหาย โอ้โห ใส่ไม่หมดเลย ไม่ไหวแล้ว มันจะเป็นอะไรไม่รู้ ให้ลูกค้าขี้แตกไปเลย ลูกค้า หวังว่าน่าจะชอบนะครับ อันนี้สูตรใหม่ทางร้านเรา ไม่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 เน้นอร่อย เน้นคุณภาพครับ สำหรับคุณลูกค้าโดยเฉพาะ สิบบาทแล้วอ้า ตังตู้ โอ้ย เย็ดแหม่มเอ้ย โอ้ยมันจะระเบิดอีกแล้ว เอานี้ไปกัน เอานี้ไปกัน กันไว้นะเพื่อน พร้อมนะพร้อมนะ ดีกหน่อย หยิบดีหยิบหยิบหยิบสิ โอเค <coughs> โอ้ย มาครับ ให้อะไร โอ้โห ทำไมอ่ะ ท็อปปิ้งเยอะๆเลยนะ พอเองคนเดียวเลย พอเองคนเดียวเลย มานี่ อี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  อีลูกค้าไม่ชอบ สิ่งที่ฉันทำได้ไง ต้องการอะไรดีครับ อืม เอา เลือกได้ดีนะครับเนี่ย ได้ครับ ใช้ X S เออ มีอยู่พอดีเลยฮะ ดีเพิ่งตกพื้นไปลูกค้าน่าจะไม่เห็นเพิ่งเข้ามา ตรงไป โอ้ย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 เครื่องเครื่องมันร้อนอีกแล้วอ่ะ ขอไปซะ กันไว้กันไว้ ต้องการสตรอเบอรี่ อุ้ยเครื่องเครื่องระเบิดอีกแล้วเครื่องจะระเบิดอีกแล้ว โอ้สิ ไม่นะ โอ้ยเฮีย อ่าอุ่นๆเลยครับ อุ่นๆเลยครับพี่น้อง กินทีเย็นชื่นใจ เอ้ย มาครับมาครับได้แล้วครับ นี่ครับ ผมมีของแถมมาให้ด้วยนะครับเนี่ย นี่เพื่อคุณลูกค้าต้องการ อ๋อ เฮ้ย เอาของผมไป เอาของผมไปใช่ไหม เอาของผมไป แล้วทำไม ผมไม่ไม่จ่ายตังค์ ผมไม่ไม่จ่ายตังค์ฮะ เป็นอะไรทำไมไม่จ่ายตังค์ เป็นไหนละ โหย แย่ เจอลูกค้าแบบนี้แย่เลย วันที่สามนะครับทุกคน อันอุ้ยอันนี้คุณอลิสเหรอ เฮ้ย ดูเหมือนว่าพวกคุณไม่ได้ทำดีมากเมื่อวานนี้โอ้ ดี ทุกคนผิดพลาดกันได้ใช่ทุกคนผิดพลาดก็ได้ ใช่ เฮ้ย มีเซฟด้วยเหรอ โอ้โอ้ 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 โอ้ โอ้ save save เหรอครับ ป้า อ้าว ไอ้ เย็ด แหมมเอ้ย นี่เหรอไล่ออกของเองเนี่ย โอ้ย ดี จะได้ไม่ต้องทำงาน ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกมมันแหลกหรืออะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีมาก แต่ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่อง Kuma CU ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปหรือ อาจหรือจะทำให้ผมมีไฟขึ้นก็ได้นะครับ ก็ อย่าลืมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บายบาย บูบู เอา บูบูดิ